จ็อกกิ้ง หญ้าเทียม ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท
พี่คะก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่ภพน้องพิมพ์ด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พี่ภพน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากภารกิจที่เราเข้ากรุงเพื่อไปที่งาน Super Sport Expo ค่ะ แม้เราจะไม่ได้เจอ Adidas Junior ลดราคาอย่างที่เราตั้งใจ แต่อย่างน้อยๆเราก็ไปเจอรองเท้าหลายๆยี่ห้อค่ะ ไปดูกันค่ะ ของ Reebok
อะไร
รองเท้า Reebok ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าวิ่ง จ็อกกิ้ง ส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าใช้วิ่งจ็อกกิ้ง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช็อปของ Nike นะคะ Nike Kids อันนี้คือเสื้อ สวยมาก สวยมาก มาที่นี่ นี่ทำไมรองเท้านี้เขาอยู่ในตู้ New Level
นั่นคือรุ่นใหม่ล่าสุด
จริงเด้ Phantom นะคะนี่ Phantom โอ้สวยสวยสวยอะไรก็สวยไปหมด อันนี้คือ Nike Kids นั่น Nike Kids อันนั้น
โร นัลโด
ฮะ
อ๋อโรนัลโด โรนัลโดมิน
ของโรนัลโดเหรอ
โรนัลโด
อันนี้คือ Phantom Series Phantom Series สวย
บาเอ
ถุงมือ Nike
แต่มีรูด้วย
อืม อันนี้คือของเด็กของเด็ก ส่วนใหญ่พี่พบจะไม่ค่อยได้ใส่ของ Nike ใครที่เป็นสาวก Nike
โอ้พระเจ้าจอร์จิ
เล ศ
มันยอดมาก
ดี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 
ให้เราชวน เราจะไปดูครับแต่หมดนี้เราครับ อัมโบ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป Umbro นะครับ เราจะพาไปดูรองเท้าสตั๊ดนะครับ
อันนี้นะคะรองเท้าสตั๊ดของ Umbro ขอดูปุ่มหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย
อุ้ยแปดร้อยสามสิบเจ็ดบาทเอง ถ้าเทียบกับของเอ่อ แต่ว่าปุ่มปุ่มมันปุ่มมัน
ดำ
ไม่ดูเทพเหมือนของ Adidas กับ Nike เนาะ อันนี้ปุ่มของ Umbro เป็นแบบนี้ อ่าเราก็ดูเอานะคะ แต่ว่าราคาจะดีต่อใจ ของพวกเราคนเป็นพ่อเป็นแม่ มากกว่า Adidas กับ Nike อย่างแน่นอน อ่าทางฝั่งนี้นะคะเนี่ยนะพี่พบขอดูนั้นหน่อย สีชมพูข้างบน อันนี้น่าจะเป็นของหญ้าเทียม ใช่ไหม นี่แบบนี้ปุ่มแบบนี้ที่พี่เขาบอกสนามหญ้าเทียม ห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาท
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอด ซื้อ Adidas ก็คือมาซื้อที่นี่ได้อีกสี่คู่ บอกเลย แต่นี้เป็นของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเด็ก อันนี้ ส่วนใหญ่เป็นของผู้ใหญ่ทั้งนั้น จะยังไม่มีของเด็กนะคะ อยู่ตรงนี้ มีแต่ของผู้ใหญ่ล้วนๆ ที่งานนี้ค่อนข้างจะหาของที่เป็นของเด็กๆยากนิดนึง นี่ค่ะ ในลักษณะของรองเท้าของ Umbro ก็จะเป็นประมาณนี้ ของ Umbro ลูกละเท่าไหร่พี่ภพ ลูกละสองร้อยสามสิบเจ็ดบาท เจอรองเท้าของเด็กแล้วนะคะ อยู่ตรงฝั่งนั้น ขอพี่เขาดูหน่อยได้ไหม นั่นคือรองเท้าในส่วนของเด็กๆ พี่ภพเดินเข้าไป นี่นี่ข้างบนนั้นน่าจะเป็นของจูเนียร์ข้างบนนั้นน้องภพลองหยิบคู่ที่สองมาดูให้หน่อยครับ ใช่ อันนี้คือรองเท้าของ น่าจะเป็นของเด็ก อุ้ยไม่ใช่ ปุ่มใส ของผู้ใหญ่เหมือนกัน ใช่ไหมเบอร์อะไรคะเนี่ย อุ้ยแต่มันเบามากเลย เป็นรองเท้าที่เบามาก เบอร์อะไรคะ
สี่ สาม
สี่สิบสามโอ้ใหญ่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 
ใช่ไหมนะทำไมมันเจ็ด
ฮะ น่าจะใช่สี่สิบสามบาท เอ้ยสี่สิบสามเบอร์เบอร์สี่สิบสาม